ยังรอดเยอะแยเยอะงวดเยอะจ้าจ้าโยงยืมยืมไม่แนแต่เยอจ้าเลื่อมลาคดองจ้าเนียจ้าคอจ้าเปนโอโทเปียนเดี๋ยวดีนี่ไงไปดีล่ะพ่อพ่อยืมยืมพ่อเป็นพระเพือต่างมร้อนมากก็พ่อพระศรีศรีเทียนตะกวดตะกวดนี่อีกวยกันดิอ้พระอี้อ่ะพระพระอี้เพือช่างดึงโยงพร้อมกระดับเก้า

เจ้าก็เคย2คนบ่เจ้าอาอีตีตก็จี้ที่เคยเคยจะยากคุ้เกียติกรยาราษมนอยู่ีนี่แพะเวทเพทาพ่อละพอดดึยืนฟ้อกระดอยกคุเทียติกระดียยกยังรักยังรียังแซมยังอายยคอยยังยากบดีออยู่ีนี่แือดังชือโตสอ ลูกยิ่ใหญ่คุชิมแ้อ่ะดนีเอนะหม่ยิ่งใหญ่เพชรคาดนักไกไม่กิโลนักกระักปึ้งนะครับเอออันนี้นช้อยคืออนี่อันนี้ก็มือซ้อยังครับเอาไปมาช้อยมือเองเปลี่ยนจากมือซ้อยชอยมือเอง อหาพืช้าวบาี่หม่นี่เ็ดาาสจลาบเด้อาบเด้อแล้วมาส่งเด้อเอ้อจือเด้อพวกเห็กินเด้อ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 ตีนรใจาขาดขาดมาเด้อ

น้ำมันดีดเขาด้วยมันเด็ปังแล้วอีกเขาเพราะกรุบหูเขาเพราะมูลายกรุบทำไมพาเรือมาลเนาะเนีเป็ดเทพแล้วบินเหาะอยู่เันนี้มูสิฟ้าวมงเป็นคนตกหูได้ไรไปได้ไรไปเจ้าจีนตเกกันโอ้ หูแล้วเดี๋ยวจหน่อยก็ยังบ่อใหม่ตอนเคยตีนี่เี่นู่นนี่ขั้นตอนเอานางออกกาวงน่ปล่อยมือช้ำนานพัน ก็เปบดคนทำเองสิสโอ้โวนึงขึ้นตุ๊กดูดีผ่าตัว,ว,น,ตวนึงดูผ่ายังร้ายอยู่ไข้มีตัวหนึ่งเด้อขอทองจบบ้าเด็ก เบ้องยากเลยผันม่เคยันไปเป็นเคยอยู่พุ่นหันน้ยเจ้าอย่าฮนข่านาผ่านของูชาร้ยีดกใหมเป็นเดียขอก็คือของเราที่สิบเตอมาันตใหญ่สมัยทำขาอยู่ทำายมาได้ไหน ขาตัวไม้ทำทัตัวแท้เอาเชียมเอาหาไปหน่อยแท้อ๋อจะทวมันจะามมย่มทำนี่มันบุดห้ามยังมันจะได้นอนปิดรังไชว่ะผู้หญิงเงี้ยเายังิ่งเขามันยังมีเครื่องเขายังเขายังมีแนวหืดมันเห็ดเนี่ยไรโอ้ยเจ้าู่อล้วลูกพ่ขังนะนอนมด

đây, này không? Ở đây <laughs> khơi không được mà bây giờ anh muốn khai thác là này nam rút xuôi mua phán mujiwan <laughs> <Phả cười> cái ขันเลยแล้วเชียยชาอะไรก็เป็นแรงแรงานานั้นเนะแต่แนตอนมันมีมเหลี่ยมหลอกเหลี่ยมมันกกจะเอาสักพ่อแต่าก,กระโสมรีบกับพอ่อตรนดีแล้วเลยนะโดนแล้วอนี่ยังมืงอมือขวแต นกขล้นี่้เดี๋ยวคาใส่บนเดียวกันเลยใสนำกันก็ได้คาหันถ้าเมื่อแยกอยู่พุ่นก็จะแยนกเดยเออันผิดชอบคาหนาคาหนึ่งชอบขาลังคาหนึ่งชอบตับชอบไตคาหนึ่งเี่พ่อแฮะแล้วเนี่ยัมรีนี่เหตุฮมบันเทิงรู้มั้ยผมว่า

เราจะตายอดไยางงยเกิงถ้ามาทดิ้งจะขากดอไกรงคักนี่ัชันมันสุดีแล้วมุมคอบชันมาน้องแล้วกนมาโอ้เสพก่อนหัวยันลงเลยไปยุ่งจับดีดีนักโอ้ยกูเห็นมันจับมือเดียวกูอยากทีเพ่ลงจรวดเลย

เอามาใส่มองเลีมยงเาสีเอาแต่โตแต่หตอน่ะเอะมันโตกี่ดอกตกี้ดินต่อไปกันีดินเดี๋ยวมันอยู่โตแล้วหล่ะเรงในนอนร้ายเพอ่์ชิถือผ่าปิ๊วโอ้ยง่ยิงบ้าข้นมาใหเบ่งแลวยิงเหนวิดหัวปิ้ว อ๋อหลือเหลือบ่นี่อ๋อก้อนบางไงโป๊นก้อนกอนแล้วเนาะนโน่นนะโอ้แน่นอนอะไรอเอลาต้องเอาเลยเนาะดูี่อ้ักลายเือด นี่ถกพุงก็พอเดี๋ยวอมากเลยมันใช่ใช่โอ้ยข้าวล้วยหมเ้าตูนีเป็นคอะไรเรา้าเลอะอะไรเลอะอะไรแบบนี้อ้ยเราเราเราไปต่อลกน้ำมุงโจฮะเอาไปแบบอะไรใส่อรเฮียอะไรเติบเยขยัซอยตับริการมันเฮียมากเิมเเลยโอ้ ปอมันอะไรนี่แบบตุ้มบริการมันกระลงหันมือนขวดจะเฉาจนตาเลนออกเนาะอันนี้หันยังมันชื่อตานนเนาเราสาดหน้าแล้วเราจ่บวงชดเลยอปนนเอตู้บวงเกือกระามเลย เราเอาต้นมาแหนมนยใกล้สาเมตรแล้วใกล้สาเม็รแล้วกล้หอเลื่อนลิบเหม่อกล้ใไหมนี่เข็คไหมตันนี้คาเนี่ซีค้าได้บอกสอบเดียนโอ้โหไดยเลย ก็ไปเจอค้าตัวน,นั้นอะไรนะอสบีเิ่ี่สมเนาะส่เคยงัวปัดคราปาดรีบๆนั่นนาา่งโอ้โหจั <c oughs> ตึงยื่นีน่กันเล ปาดกับปปาดีบกว่านี้นี่เคยแนมอยากเนี่ยอันนี้ข้อตังอันนี้ก็ข้อตังคองเคยนะเนกชิ้นชวนเรียบร้อยปลาดำขับำบอนั่นนี้ขา嘛จนแจ้งเพื่อแล้วนี่เจ็ดเป็นมุ่งเลยตอนนี้นะ